อืมอ้าวเด็กๆรู้จักกันแล้วเหรอ คนอื่นคัดลายมือกันไม่แข่งกันคัดลายมือกับเพื่อนดูบ้างล่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้ครับ
แข่งกันแต่ไม่เอาชนะเอาสนุกนะ รู้ไหมข้อดีของการคัดลายมือคือฝึกให้มีสมาธิ นี่รู้ไหมว่าหญ้าแฝกนี่มีประโยชน์อย่างไร
อืมดูเหมือนหญ้าธรรมดาเลยค่ะ
นั่นสิ
นี่แหละเล็กในสายตาคนทั่วไปแต่มันเป็นกำแพงธรรมชาติป้องกันน้ำท่วมเชียวนะ ในหลวงท่านทรงค้นคว้าทรงวิเคราะห์ไตร่ตรองทดลองจนเป็นผลเพื่อให้เราใช้ประโยชน์จากธรรมชาติได้อย่างไม่น่าเชื่อ ของทุกอย่างมีคุณค่าถ้าเราใช้เป็น คุณค่าที่ได้บางทีมากกว่าที่เราคิดไว้ซะอีก
ลายมือไม่สวยเลยอะคุณตา
เขียนบ่อยๆก็สวยได้แต่ที่แน่ๆสมาธิสั้นคือสาเหตุ กลับไปคัดลายมือบ่อยๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
แล้วของอ้อล่ะคะ
อืม เขียนใช้ได้นี่ เออ แล้วของชัยกับกระรอกที่บ้านคงเตรียมเสร็จแล้วล่ะสินะถ้าเช่นนั้นวันมะรืนไปเจอกันที่โครงการนะ
ฮะครับ คุณตาคะ ทุกบ้านต้องเตรียมและปลูกหญ้าแฝกเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ถ้าไม่ร่วมมือไม่สามัคคีกันทำให้ถึงเป้าหมายที่เราได้ดูกันวันก่อนก็คงเกิดขึ้นไม่ได้นะสิ ในหลวงทรงวางรากฐานไว้ว่าต้องร่วมมือกันทำให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชนบท เราอยู่กับธรรมชาติทำมาหาได้ก็จากธรรมชาติเราก็ต้องรักทนุถนอม ถ้าเราไม่รักธรรมชาติธรรมชาติก็จะไม่รักเราทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมดินถล่มฝนแล้งเป็นเหตุให้ผู้คนเดือดร้อนไม่มีที่ทำกินและที่อยู่อาศัย
หนูจะรักท้องฟ้า รักป่าไม้ รักน้ำและอากาศ รักหมดเลย เอ๊ะ คุณตาทำอะไรเหรอคะ
กำลังจะโทรหาคุณพ่อหนูไงล่ะมาอยู่หลายวันกันแล้วนี่
อ้าดีจังเลยค่ะ กำลังคิดถึงพอดีเลย สวัสดีค่ะคุณพ่อ เป็นยังไงบ้างคะ หนูสนุกมากเลย คุณตาสอนเยอะแยะเลย
อ้าวใจเย็นค่อยๆพูด
คุณพ่อรู้ไหมคะระเบิดจากข้างในเป็นยังไง
เป็นยังไงเหรอไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนก่อน แล้วจึงค่อยออกมาสู่สังคมภายนอก เป็นการสร้างและเตรียมตัวเองให้พร้อมซะก่อน และจึงค่อยเปิดรับสิ่งใหม่ๆ มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับตนเองและสังคมของเรา ใช่ทรงใช้คำว่าระเบิดจากข้างในไงคะ ให้ส่วนรวมคิดและทำเป็นองค์รวม ไม่ยึดติดตำราแต่ได้ประโยชน์สูงสุด เช่น ที่ศูนย์การเรียนรู้เขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทราและพิกุลทองจังหวัดนราธิวาสเป็นศูนย์ทดลองและพัฒนาเกษตรแบบครบวงจรด้วยค่ะ
พร้อมกับนำระบบทันสมัยมาพัฒนาโครงการด้วยครับคุณพ่อ เลือกเฉพาะที่สำคัญอย่าง จี ไอ เอส ผสมผสานได้อย่างลงตัว เพื่อรักษาดินเสื่อมโทรมและป่าไม้ได้ทันการ เป็นการดูแลที่เรียกว่าภูมิสังคม สอดคล้องกับวิถีชีวิตแบบไทยเรา เป็นการปรับใช้ให้เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ที่พัฒนาไงล่ะ
คุณตา น้องแย่งคุยหมดเลย
<laughs> เอาเอาทะเลาะกันแล้วเหรอ นี่ถ้าต้องทำอะไรร่วมกันแค่นี้ก็ทะเลาะกันแล้วที่ตั้งใจร่วมกันก็คงสำเร็จได้ยากนะสิ ฟังนะการทำงานนั้นเราต้องสามัคคีกันเป็นสำคัญแบ่งปันกันช่วยเหลือกันไม่ว่าเขาจะเป็นใคร การร่วมมือกันทำให้สำเร็จผลตามเป้าหมายเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนและเป็นสากล ก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ทั้งนั้น แม้จะทรงมีพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา ก็ยังทรงให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่อง วันหลังอย่าแย่งหรือทะเลาะกันนะ ดูอ้อสิหน้างอเลยเห็นไหม
เข้าใจแล้วไม่น่างอแล้วค่ะคุณตา
สนุกขนาดนั้นเชียวเหรอต้นอ้อ
ค่ะ ตอนนี้หนูรักและเห็นคุณค่าของธรรมชาติด้วยล่ะ คุณตาบอกว่าได้ปลูกป่าในใจพวกหนูแล้วค่ะ
ฝุ่นด้วย ต่อไปจะรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเหมือนรักตัวเองเลย ใช่ไหมครับคุณตา
ใช่ปลูกป่าในใจก็เหมือนกันเราได้ปลูกฝังความดีงามไว้ที่จิตใจให้เจริญงอกงามและอุดมสมบูรณ์เหมือนป่าใหญ่เพื่อก่อประโยชน์ให้กับส่วนรวมนั่นเอง
เมื่อกี้คุณพ่อบอกว่ามาแล้วจะพาไปเที่ยวแบบมีคุณภาพด้วยล่ะคุณตา
เที่ยวอย่างมีคุณภาพเป็นอย่างไรเหรอคะคุณตา
ก็เที่ยวแบบที่เรามาอยู่ที่โครงการนี้ไงเที่ยวแล้วได้ความรู้ไปในตัวไงล่ะ
ว้าใช่
อ๋อ ใช่
<laughs>
คุณสบายใจแล้วสิคราวนี้
เด็กๆสนุกกันลืมเลยค่ะ
อ้าผมบอกคุณแล้วคุณตาเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง
แหม
คำสอนของพ่อช่างทันสมัยจริงๆ หลังจากเข้าถึงด้วยความมุ่งมั่นแล้ว เมื่อถึงขั้นลงมือปฏิบัติต้องคำนึงเสมอว่า ไม่มีคนหนึ่งคนใดทำตามลำพังได้ ทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันด้วยความสามัคคี จึงจะเกิดพลังในการแก้ปัญหาให้ลุล่วงด้วยดี เพราะความสามัคคี ความมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน จะเป็นเครื่องหล่อหลอมให้เกิดการแบ่งปัน นำไปสู่การบริหารจัดการคนและทรัพยากรได้อย่างลงตัว ตามความต้องการของชุมชน ดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเข้าถึงแหล่งพื้นที่ทุรกันดาร และทรงนำพาราษฎรให้พึ่งพาตนเอง ตามแนวทางของการพัฒนาอย่างยั่งยืน